สวัสดีครับ วันนี้เรานะครับก็มาขับรถเล่นกับเจ้า Toyota Fortuner TRD Sportivo นะครับตัว 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมของคนที่ชอบสายลุยนะครับเหมาะสำหรับเป็นรถตรวจการ รถออกเที่ยว รถออกลุย รถเดินป่านะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถยกสูงนะฮะในสไตล์ของ Fortuner นะครับ เรามาดูเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ย รถสภาพสวยนะครับ ตัวถังเนี่ยสวยบางเดิมนะฮะ รถ น็อตนี่ไม่มีขยับ สีนี่เคลือบแก้วมาเงาวิบนะฮะ เจ้า TRD คันนี้นะครับ ให้มานะครับก็คือล้อนะครับ TRD 20 นิ้วนะครับจากโรงงานพร้อมกับช่วงล่างนะครับ TRD จากโรงงานเช่นกันนะครับ ให้ความรู้สึกขับขี่ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมนะครับ ให้ความรู้สึกหนึบนะครับ เข้าโค้งอะไรอย่างนี้มั่นใจขึ้นกว่าเดิมครับ เจ้า Fortuner คันนี้นะครับก็มากับเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ วิ่งดีครับ ทางไกลประหยัดมากนะครับ ภายในของ TRD Sportivo คันนี้นะครับ ก็เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ multifunction แล้วก็จอนี่เป็น Navigator นะครับ เครื่องเสียง JBL นะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังดำแดงนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ สภาพภายในนี่สวยเหมือนใหม่เลยครับ เบาะนี่ยังตึงอยู่เลยครับ สภาพใช้รักษามากนะครับ ภายในก็ยังตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ แผงเกียร์นะครับ พวงมาลัย แล้วก็ขอบประตูนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ TRD นะครับ ส่วนคอนโซลนี่ก็จะมีลายหนังดำแดงนะฮะ ให้ความสวยงามมากครับ เป็นเกียร์ paddle shift ปุ่ม push start นะครับสำหรับคนที่ชอบออปชั่นเต็มๆนะครับ แล้วออปชันที่ให้มาอีกนะครับ ก็เป็นกระโปรงหลังนะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับสำหรับคนที่ชอบแบบสะดวกสบายนะครับ มาถึงปุ๊บกดปุ่มเลยนะครับสำหรับใส่ของสัมภาระนะครับ ให้ความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอฝากเจ้า Toyota Fortuner TRD Sportivo คันนี้นะครับ ไว้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ จะได้มีผลงานดีๆ และรถสวยๆ ออกมาให้พวกพี่ๆได้ชมกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย